สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวเช้านำแม่นุ่นจ้ะ มื้อนี้แม่นุ่นก็ได้ป่นกบจ้ะ ป่นกบ ยั่วๆ เลยจ้ะ ป่นกบ กับทอดปลาทู กับซุปหน่อไม้ <laughs> มันหลายอย่างแล้วจ้ะ ได้ข้าวเหนียวพร้อมพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวจ้ะ นะ ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียว มันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง มันเป็นมืดๆ ซะละ มาจ้า มากินนำแม่นุ่น มาจ้า กินป่นกบนำแม่นุ่นจ้ะ คำใหญ่ๆ แหละพี่น้อง ผักกับผักก็เสร็จ ป่นกบทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้